แล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ดนัยจะพามาดูบูธที่ทาง HARDWAREHOUSE ได้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ หลายๆแบรนด์ตามมาเลยครับว่ามันมีแบรนด์อะไรบ้าง แล้วก็หน้าตาสวยแค่ไหนนะครับ นี่นะฮะตั้งแต่ทางเข้ามาเลยนะครับ พอเราเครื่องมาตั้งแต่ทางเข้านะครับ เราก็จะเจอบูธแรกนะครับ นี่ก็จะเป็นของ Milwaukee นะฮะบูธของ Milwaukee แล้วก็รวมไปจนถึงของบูธของ DCA นี่นะครับอ่าฮะ มาเดินมาเรื่อยๆนี่คือเราสร้างใหม่หมดเลยนะ และนี่ก็คือบูธของ DCA นะครับผม ก็จะค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็เยอะมากๆนะฮะเดินตามมาอีกครับผม ผ่านมาจากบูธของ DCA ผ่านมาจากบูธของ DCA นะครับ นี่ของเราก็จะมีของ Work นะฮะของ Wesco Daily ไปเรื่อยๆนะฮะจนถึงบูธของ Hikoki นี่คือบูธที่เราสร้างมาใหม่นะฮะค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่ และก็โตกว่าเดิม รวมไปจนถึงนะฮะ บูธของแบรนด์ชั้นนำไม่ว่าจะเป็นบูธของ Bosch Makita หรือว่า Milwaukee นะฮะเรามีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับอยากให้ตามมาเยี่ยมชมกันเลยครับ มาดูบูธของฝั่ง Bosch กันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นบูธของทางญี่ปุ่นนะฮะ นี่ก็คือบูธเดิมอยู่แต่ก็ยังมีลูกค้าประจำอยู่นะครับบูธของ Bosch นะครับ หลัง Bosch ก็จะเป็นของแบรนด์ของ DeWalt นะฮะสีเหลืองตามมาเลยครับ นี่ บูธของ DeWalt จะอยู่ด้านหลังนะครับ มาจะติดกับทางบูธของ Makita นะ เนี่ยถ้าเข้ามาก็จะเจอเลย 2 บูธใหญ่ๆนะครับ สีเหลืองแน่นอนประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วนะครับ เป็นแบรนด์ของสหรัฐอเมริกานะครับผม โอเค พอขยับมาใกล้ๆอีกนิดนึงของ DeWalt นะฮะก็จะเป็น Makita Makita นี่ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นที่มีแฟนคลับเยอะอยู่แล้วนะฮะ ก็ขายดีอยู่แล้วนะครับสินค้าค่อนข้างเยอะแล้วสินค้าตัวไหนที่ไม่มีนะฮะสามารถสั่งซื้อผ่านบูธของ Makita ได้ที่ HARDWAREHOUSE นะครับ นี่ก็คือภาพรวมโดยรวมนะฮะของทาง HARDWAREHOUSE นะครับ ที่เราออกแบบบูธมาใหม่ค่อนข้างที่ใหญ่และก็ น่าใช้น่าเดินมากๆ เพื่อให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับ มีประสบการณ์ที่ดีนะฮะในการจับจ่ายซื้อสินค้าของทาง HARDWAREHOUSE ได้สนุกสนานเพิ่มเติมมากขึ้นครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บูธแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือบูธของ Milwaukee นะครับ ตามพี่ดนัยมาชมกันเลยครับผม นี่ก็คือบูธของ Milwaukee นะฮะ ดีไซน์ก็จะ เป็นพื้นที่เข้ามาก็เจอเลยบูธแรกอยู่ซ้ายมือนะครับ สีแดงอย่างนี้แน่นอนเป็น Milwaukee แน่นอนฮะการจัดวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ นี่ก็คือโซนพวกสว่านนะครับ อะไรที่ใช้แบตเตอรี่นะฮะก็จะอยู่โซนนี้หมดเลยอ่าฮะ ส่วนด้านในก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับผมอ่าฮะรวมไปถึงนี่นะฮะ อุปกรณ์ ที่ใช้แบตเตอรี่ของ Milwaukee จะอยู่เรียงรายตามอย่างนี้หมดเลยนะครับผมต้องบอกว่าถ้ามา บูธของ Milwaukee ของ HARDWAREHOUSE รับรองว่าได้ครบจบแน่นอนนะฮะเพราะมีทุกอย่างนะฮะอ่ะลองเข้ามาดู ภายในนิดนึงแล้วกัน นี่ แม้แต่นี่นะครับ ถุงมือก็ยังมีนะฮะ ดูสิฮะเนี่ย ประแจนะครับคีมล็อกมีหมดเลย ก็คือไม่ได้มีแค่เครื่องมืออย่างเดียวนะครับ ส่วนดอกสว่านก็ยังมีนะฮะนี่คือโซนนี้หมดเลยครับ นี่คือบูธแรกนะฮะ เดี๋ยวดูภาพกว้างๆนะครับว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับ ว่าบูธของมิวกี้เราเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าแวะมานี่ก็คืออีกหนึ่งบูธนะครับ ที่พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ควรมาแวะครับผม และนี่ก็คือบูธที่2นะครับ นั่นก็คือบูธของ DCA นั่นเองนะครับ ซึ่งบูธของ DCA นะครับ เราตกแต่งใหม่ค่อนข้างที่จะใหญ่โตมากเลยนะครับ แบรนด์ DCA เป็นแบรนด์ของประเทศจีนนะครับ ซึ่งแบรนด์หลักก็คือดงเชงนะฮะ ซึ่งดงเชงเป็นเบอร์1ของประเทศจีนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะขายแค่ในประเทศ ซึ่งออกต่างประเทศนะครับ จะเป็นแบรนด์ของ DCA นะครับ ก็คือแบรนด์ที่ได้รับมาตรฐาน แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ตีตลาดยุโรปและก็เอเชีย ในแบรนด์ของ DCA นั่นเองครับ ซึ่งบูธของเรานะฮะ ในบูธนี้ต้องบอกว่า โอ้โห สินค้าน่าจะมีครบครันนะฮะ อลังการมากๆนะฮะ ดูนะฮะ ด้านล่าง ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับไฟฟ้านะฮะ ที่ใช้ไฟฟ้านะ ไม่ว่าจะเป็นสว่าน เป็นสกัดเนี่ย อยู่ตรงนี้หมด นี่คือระบบของไฟฟ้า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของใช้กับแบตเตอรี่นะฮะ มีหมดนะฮะ ตั้งแต่เลื่อยชักนะครับ เครื่องเจียร์มินิก็ยังมีนะฮะ ทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องมือช่างนะครับ เรายกมาไว้ให้ที่ HARDWAREHOUSE เรียบร้อยหมดแล้วครับ ของแบรนด์ DCA นะฮะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งบูธนะฮะที่พี่ดนัยอยากให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับ เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ ซึ่งบูธ DCA ก็เป็นอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจครับ และนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งแบรนด์นะฮะที่บูธเราสร้างมาใหม่เพื่อพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE เลยนะครับ นั่นก็คือบูธของ Work นะฮะ Work นะครับเป็นแบรนด์ของ เยอรมันนะฮะมาตรฐานของเยอรมันนะครับ แต่สินค้าทุกตัวนี่อาจจะต้องผลิตมาจากจีนนะฮะผมแต่ว่าจะเน้นเรื่องแบตเตอรี่เป็นหลักนะครับ คุณภาพมาตรฐานเยอรมันแน่นอน ถ้าขายในยุโรปนะครับ Work จะเป็นสีส้มตัดดำแบบนี้นะฮะแต่ถ้าขายในเอเชียบ้านเรา หรือว่าทั่วไปเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่า HARDWAREHOUSE ของเรานำเข้ามาทุกรุ่นทุกแบบนะครับของ Work โดยเฉพาะ อุปกรณ์ที่ใช้แบตเตอรี่นะฮะลองตามพี่ดนัยมาดูข้างในกันครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง นี่นะฮะมาชมแม้แต่เครื่องตัดขนาด 14 นิ้วนะฮะ รวมไปจนถึงนี่นะฮะที่พี่ดนัยบอกว่ายุโรปเขาจะขายตัวสีส้มมาตรฐานค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะฮะนี่แบบนี้เลยมีตัวปรับตัวอะไรเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นไขควงสว่านนะฮะ นี่เลื่อยแบตเตอรี่เราก็มีนี่ของแบรนด์ Work นะฮะ รวมไปถึงเลื่อยแบตเตอรี่เราก็ยังมีเลย ต้องบอกว่าครบครันจริง ๆ นะครับสำหรับแบรนด์ Work นะฮะนี่คือบูธที่เราออกแบบมาใหม่นะครับ ผมค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่มากๆนะฮะสำหรับ HARDWAREHOUSE เราลงทุนเพื่อให้ลูกค้าได้ประสบการณ์ในการช้อปปิ้งออนไลน์ หรือว่าช้อปปิ้งที่หน้าขายเนี่ยอย่างสนุกสนานนะครับ วาง position ของตัว สินค้าเนี่ยให้มันน่าจับน่าใช้นะครับ เราออกแบบเปลี่ยนใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ นี่คือมาตรฐานของ Hardware House นะครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งบูธนะครับ ที่พี่น้องชาว Hardware House มา Hardware House ต้องมาเดินบูธของ Work ครับผม และนอกจากแบรนด์ Work นะครับ มาตรฐานของเยอรมันแล้วแบรนด์ Work ของทาง Hardware House เราก็ยังนำแบรนด์รองของทาง Work เข้ามาด้วยนั่นก็คือของ Wesco นะครับ อยู่ด้านหลังของพี่ดนัยนี่เองนะฮะนี่คือแบรนด์พี่น้องกันนะครับ แต่ว่ามาตรฐานก็เดียวกันเหมือนกันคนนิยมใช้ยุโรปนิยมใช้นะครับ นี่นะฮะแบรนด์ของ Wesco ออกแบบมาบูธเดียวกันอยู่ในตำแหน่งของบูธเดียวกันกับของ Work เลยนะฮะพวกนี้จะเป็นของแบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงด้านในนะ นี่ เข้ามาด้านในก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าล้วนๆ มีครบหมดนะฮะอุปกรณ์เครื่องมือช่าง ไม่ว่าจะเป็น Work Wesco นะฮะบูธเราออกแบบมาอย่างยิ่งใหญ่และก็อลังการใหญ่กว่าเดิมอีกนะฮะอยากให้พี่น้องชาว Hardware House เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับผม และนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งบูธนะฮะหรือว่าหนึ่งไฮไลท์ของบูธของ Hardware House นะครับที่พี่ดนัยอยากนำเสนอนะครับนั่นก็คือแบรนด์ของ Daily นะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ที่โตขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ขึ้นมาเป็นยอดขายติด1ใน 3 ของประเทศจีนนะครับ ซึ่งแบรนด์ของ Daily นะครับต้องบอกว่าเราออกแบบบูธอย่างอลังการและก็ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับที่ Hardware House ซึ่งนี้นะฮะเราจัด เกี่ยวกับพวกเครื่องมือเครื่องใช้ของแบรนด์ Daily ไว้อย่างเรียบร้อยนะฮะเลือกสรรง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนของใช้กับไฟฟ้าล้วนๆนะครับ หรือว่าจะใช้กับแบตเตอรี่แบตเตอรี่เราก็มีแยกให้นะครับผมและแบรนด์ของ Daily นะฮะถ้าเป็นสีเหลืองแน่นอนว่าเราเคย เห็นมากมายอยู่แล้วนะครับ จะใช้ในฝั่งของเอเชียนะฮะส่วนสีดำนะครับนี่เรามีเข้ามาแล้วนะครับ ผมเคยขายในฝั่งของยุโรปนะฮะตอนนี้เราก็เปลี่ยนเพิ่งนำเข้ามาแล้วนะครับผมต่อไปในอนาคตแบรนด์ของ Daily ที่จะมาขายใน Hardware House ของเรา ก็จะค่อยๆเปลี่ยนทยอยเป็นสีดำแบบนี้เองนะครับ และบูธนี้นะฮะพี่ดนัยก็เป็นอีกหนึ่งบูธไฮไลท์นะครับที่อยากให้พี่น้องชาว Hardware House เข้ามาเยี่ยมชมกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าบูธนี้เป็นบูธที่ขายดีมากๆนะฮะช่วงวันที่ครบรอบ 18 ปีนะฮะแทบจะไม่มีของเหลือให้พี่น้องเลือกซื้อกันเลย เพราะว่าทั้งราคาที่มันย่อมเยาราคาจับต้องได้ ประสิทธิภาพที่สูงพอสมควร ต้องบอกว่าแบรนด์ Daily เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะที่ตอบโจทย์พี่น้องชาวช่างของ Hardware House ทุกท่านครับ แล้วมาเดินกันนะครับ และนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งบูธนะฮะที่พี่ดนัยอยากนำเสนอมากๆนะครับ ก็คือบูธของไฮโกกินะฮะเราออกแบบมาอย่างยิ่งใหญ่และก็อลังการมากๆเลยนะครับผมดีไซน์นี้ต้องบอกว่าออกมาเพื่อให้การจับจ่ายการสั่งซื้อการซื้อของเนี่ยง่ายมากๆนะฮะผมมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบชัดเจนนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบแบตเตอรี่นะฮะ หรือว่าแบบไฟฟ้าเราก็มีมอบให้นะครับ ซึ่งเราแยกอุปกรณ์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วฮะแบรนด์ของไฮโกกินะครับ ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ขายดีมากๆนะฮะ นี่ก็คือแบรนด์ของแบรนด์ไฮโกกินะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ฮิตาชิเก่า แต่ว่าเปลี่ยนมาใช้ในแบรนด์ของ Power Tool ก็จะเป็นไฮโกกิแทนนะครับ ต้องบอกว่ามาตรฐานของเขาเป็นมาตรฐานของญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ การใช้งานต้องค่อนข้างที่จะดีและก็เสถียรมากๆนะฮะขายดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปหรือว่าในเอเชียบ้านเรานะครับ แบรนด์สีเขียวอย่างนี้บอกได้เลยว่ามั่นใจได้แน่นอนครับ และนี่คือบูธอลังการและก็ยิ่งใหญ่มากๆนะฮะที่ HARDWAREHOUSE เราจัดให้กับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ได้มาเดินเลือกซื้อกันนะครับบูธไฮโกกีเป็นอีกหนึ่งบูธนะฮะที่พี่ดนัยอยากแนะนำให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE มาเดินนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งบูธสำคัญไฮไลท์ของแบรนด์ของไฮโกกิของทาง HARDWAREHOUSE เรานั่นเองนะครับ มากันเยอะๆนะครับ และนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งความสำคัญนะครับที่ HARDWAREHOUSE ของเราให้ความสำคัญกับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่เป็นแบรนด์ชั้นนำหรือว่าเป็นแบรนด์ที่ทั่วโลกใช้กัน และก็บูธการตกแต่งที่อลังการ เพื่อให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับ ได้มาเยี่ยมชม เดินเลือกซื้ออย่างสนุกสนานกัน พร้อมแล้วอย่าลืมตามพี่ดนัยมาดูกันนะครับ หลาย ๆ บูธที่มีใน HARDWAREHOUSE ครับผม และก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ